Holy shit สองนิดนิด <laughs> สองนิดนิด โอ้พี่ทำไมสูงจังเลยอ่ะพี่ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งหรือกดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับโนโมอาริกาโตโคไซมัสเอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมก็อยู่กับเกม Slender Man นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมที่ออกมานานแหละแต่ว่าผมอยากจะเล่นนะครับผม ใครร้องอะไรวะเปิดวิทยุนะผมจะไม่เปิดช่องนี้เลยเด็ดขาด โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม เริ่มแรกมานี่ก็เป็นห้อง ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม รู้แต่ว่า แสงสวยมากเลยแม่ สีม่วงกับสีเขียว โอ้โห ระบบกล้องแบบ มีเอียงเลยแบบมีหนักหน่วงฮะ ประตูทางออกนะครับผมแต่ว่าต้องการกุญแจแล้วกุญแจอยู่ไหนวะ แต่ว่าภาพมันก็มืดนะ อ๋อนี่ไง ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าภาพมืด ผมอาจจะได้ปรับแสงให้นิดหน่อยนะฮะ โอเคออกมาแล้วโอ้โหมันบ้านเบ็ดหมดหรือไงวะเนี่ย ดูดิโอ้โหภาพก็สวยไม่เบานะเนี่ย โอเค เกมสเบน <laughs> สเบนที่อะไรล่ะเกม Slender Man นี้ก็ต้องเก็บกระดาษใช่ไหมครับผม เอกลักษณ์ของเกม Slender Man ต้องมีกุญแจด้วยนะ โอ้ my god แสดงว่าประตูแต่ละประตูนี้ ต้องหากุญแจด้วยโอ้ตายเหอะ โอเคมีชั้นล่างนะครับ เราต้องมีไฟฉายก่อนนะครับถึงจะลงไปได้อ้าว ก็แสดงว่าไฟฉายก็อยู่ชั้นบนนี้สิ โอเค นี่กุญแจว่ะ ได้กุญแจครับผม ฮะ ทางนี้มีอะไรหรือเปล่ามีไฟฉายไหมไฟฉายอ่ะไฟฉายเอ้ย เฮ้ยกระดาษ เก็บเลยครับ โอ้ มันเริ่มมานะ เสียงอะไรวะ กระดาษสองแผ่นโอ้เห็นง่ายมาก โอ้ my god แต่ว่าเก็บทีที่แบบ เสียงเปียโน เฮ้ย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 ใช่มันปะนะใช่มันปะนะ Holy shit ใช่ปะวะ ใช่ปะน่ะ อ๋อเป็นตู้ <laughs> เป็นตู้โถ่เอ้ยก็นึกว่าตัวมัน เห็นเงาสูงๆเหมือนกัน เนี่ย ไม่ตายเหอะโอเคได้กุญแจนี่ไงล่ะไฟฉายได้แล้วครับผมมาสว่างขึ้นเยอะเลย ท่านผู้ชมจะได้เห็นสว่างสว่างเห็นชัดๆเห็นตัวชัดๆนะครับผมเฮ้ย ไอ้นั้นน่ะเป็นเสียงวิทยุหรือว่าเป็นเสียงมันวะ เฮ้ย Holy shit What the แม่มันเริ่มแล้วครับมันเริ่มอาละวาดแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม ให้ตายเหอะ ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่โถใครกลัวไม่มีเลย เอาละ เหมือนได้ยินมาจากห้องนี้นะ มันดึงดูดให้ผมเข้าไปมาก มา เข้าไปเลยแล้วกัน เข้าไปเลยแล้วกัน ร้องทำไมร้องทำไมฮะ ทำไม เอ๊ะไม่เห็นวะ หรือว่าเป็นชั้นล่างวะ เนี่ยเห็นกุญแจด้วยครับชั้นล่าง ผมว่าเราต้องได้ไปชั้นล่างว่ะผมเสียงมันน่าจะมาชั้นล่างครับกุญแจ โอเคเฮ้ยกระดาษ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ โอเค เก็บไปครับ เอาละบรรเลงเข้ามาบรรเลงเข้ามาเลยไอ้น้อง กูได้3แผ่นแล้วครับ โอ้ตื่นเต้วตื่นเต้ว เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเพิ่มมาอีก แบบเก็บไปเรื่อยๆ Slender Man ก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย step ของ Slender Man นะครับผมเสียงบรรยากาศเนี่ย มันก็จะฮึกเหิมขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งแผ่นสุดท้ายนี้บอกเลย เราต้องมีสติให้ดี นี่ไงให้ยินเสียงนี้ วิทยุจริงครับ ปิดไปแม่งโห โคตรน่าฟังเลยเขาบอก ประชดครับประชด อยู่บ้านผมนะโยนทิ้งเข้าป่าครับ ในห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ มีไหมกระดาษนะมีกุญแจไหม ฮัลโหล มีกระดาษนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย what the fuck what the fuck มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ holy shit เฮ้ยมันอยู่หน้าประตู ติดโต๊ะติดโต๊ะ เก็บไปเลยโอ้โห นึกว่าอยู่หลังเราอะตอนแรกผมคิดว่าอยู่หลังเราก็เลยแบบวิ่ง speed เต็มเท้าไปเลย โอ้ไปแล้วอะ มันหนีไปแล้วครับ ไม่ โถ่ย มันทำให้คนตกใจ เดี๋ยวก็มาเจอหมัดตรงผมหรอก ตายเหอะ แล้วมันได้ยินเสียง ประตูนั้นด้วยดึงดูดดีมาก เอ๊ะใช่ไหมน่ะ เก็บไม่ได้สงสัยไม่ใช่ครับผม ในห้องนี้ไม่มีเหรอ นี่ทางนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค โอเค เราต้องเข้าไปประตูนี้ว่ะ แต่ว่า เราไม่มีกุญแจครับ นี่ไงแล้วก็ตอนส่องลงมาเห็นอยู่โห จะพลาดไปได้ไง โอเคครับเราต้องเข้าไปห้องนี้ว่าเสียงมันดึงดูดผมเหลือเกิน เข้ามาสิเข้ามาสิ นี่เลยเหรอเข้ามาแล้วโอ้โหเป็นชั้นล่างที่เราส่องลงมานั่นเองครับผม อ่าฮะ ประตูก็หลากหลายเช่นเดิมเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงประตูมันเคาะหรือว่าเสียงเท้ามันวะ นี่ไงเสียงจากห้องนี้ไหนห้องนี้ห้องนี้แต่ว่าเราไม่มีกุญแจครับ โอ้โหแต่ละประตูนี่คือต้องได้หากุญแจใช่ไหม ให้บันซบ มันต้องมีกุญแจสักที่ดิ แถวๆเนี้ย มันต้องมี เห็นแล้วกุญแจสักดอกเอ้ยนี่ไงเรา เปิดครับ ตอนนี้ตามล่าเสียง มา กูเข้ามาแล้วกูบอกเลยกูเข้ามาแล้ว เสียงอะไร วิทยุอีกแล้วเหรอ โอ้โหใครมาเปิดเล่นแถวนี้วะ มึงใช่ไหมสเลนเดอร์แมน ห้องนี้มึงให้กูมาปิดวิทยุเฉยๆเหรอไม่ได้ไม่ได้มันต้องมีอะไรสักอย่าง กุญแจหรือกระดาษอะไรสักก็ได้ มีนั่งด้วยแฮะหลบสเลนเดอร์แมนได้ด้วยป่ะนะ เฮ้ยกุญแจโอเคได้ครับเฮ้ยกระดาษ เก็บนี่ก็ได้เป็น5 แผ่นเอาว่ะเฮ้ยตาแรกผมก็เอาเรื่องแล้วว่ะ เฮ้ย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  Holy shit สองนิดนิด <laughs> สองนิดนิด โอ้พี่ทำไมสูงจังเลยอ่ะพี่ ว้าไปแล้วไปเลยบอกเลยครับ แต่ว่าผมว่า เกม Slender Man นี้มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ5 แผ่นแล้วเนี่ย ก็เอาเรื่องเลย ก็ผมเล่นเก่งอะเนาะ โอเคผมว่าแต่ละห้องเนี่ย ทุกห้องมันจะมีกุญแจไว้มันมีอยู่แล้วแต่ว่ากระดาษเนี่ยมันจะสุ่มครับ ผมคิดว่านะ เพราะงั้นเหลือแค่3 แผ่นครับ ห้องนี้เนี่ยก็ต้องมีกุญแจอยู่แล้ว นี่ไงได้แล้วนี่ไงกระดาษพร้อมกระดาษเย็ดโด แจ็คพอตเลยทีเดียวครับเอาว่าหกแผ่นแล้วค่ะท่านผู้ชมครับ มีโอกาสจบเกมแล้วเนี่ย โอ้ยลิ้นพัน ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เปิดไม่ได้มีกุญแจอยู่นะมีกุญแจอยู่นะ โอเคห้องนี้มาได้ห้องนี้มาได้ห้องนี้มาได้ อุ้ยเฮ้ยก็ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะเฮ้ย ต้องจบดีวะโอ้แบบมาไกลขนาดนี้เนี่ย แพ้ไม่ได้แล้วเว้ย โดนสเลนเดอร์แมนมันแดกไม่ได้นะ กระดาษกุญแจกระดาษกุญแจกระดาษกุญแจอยู่ไหนวะฮัลโหล เฮ้ย มันต้องมีสิ โอ้โหหายากเหลือเกิน หายากหรือว่าตาผมไม่ดีวะ เฮ้ย ต้องมีดี ดูดีๆแป๊บ ตรงนี้เดินเข้าไปไม่ได้นะอ๋อนี่ไงเรา ได้แล้วครับ โอเค ห้องนี้ทางเข้ามาเอ้ยตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้วะ yes เข้ามาได้โว้ยอ่ะให้คุณแกครับตรงนี้ก็ว้าว ว้าว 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 เล่นดักก่อนเดี๋ยวนี้เล่นดักหรือไงไอเวน จงวับ เนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวจริงว่ะ โอเค7แผ่นแล้วว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยมันต้องได้แล้วป่ะจังหวะนี้ แล้วแผ่นสุดท้ายมันอยู่ห้องไหนวะ7แผ่นมันต้องยากแล้วป่ะ มันเริ่มมาจริงแล้วมั้ง ตายเหอะเฮ้ย โอ้โห เดินผ่านมาได้ไงครับเดินผ่านมาได้ไงครับ ถามจริง yes เอาล่ะประตูทางออกอยู่ไหนวะตรงนี้เปล่า ไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าไอ้แผนนี้มันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เฮ้ยแล้วทางต้องไปไหนต่อวะ เฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ ทางไหนทางไหนทางไหนวะทางไหนวะทางไหนวะ ตัวนี้เปล่า ว้าวเชี่ยแม่ง สองนิดนิด สองนิดนิด แล้วคุณจะรู้ว่า มันไม่ยากอะไรเลยสำหรับตัวนี้โอ้รับมือง่ายเลย หายไปแล้วโอเคห้องนี้มันต้องมีกุญแจถ้าไม่มีอะไรมันต้องมีกุญแจ นี่ไงเรา โอเค หรือว่าเราต้องขึ้นไปชั้นบนวะ หรือว่าต้องไปเตียงนอนเหรอวะ มันมีความเป็นไปได้แบบว่า เก็บกระดาษคมงี้ แล้วเราก็นอน นอนแล้วก็ โดนสเลนเดอร์แมนลากหัวไป <laughs> เฮ้ยไม่เอาน่ะ ขนาดนี้แล้วมันต้องรอดสิ ใช่ไหม โอเคสวัสดีห้องที่ฉัน ออกมาครั้งแรก ยูฮู นอนเลยไหม นอนเลยไหม แต่ว่าห้องมึงก็เละมากนะ คฤหาสน์เลย ของกระจัดกระจาย มันให้ทำอะไรวะ ผมว่าไม่ใช่วะผมคิดผิดวะ ผมว่ามันต้องมีสักประตูที่อยู่ชั้นล่าง มาฟรีเลยครับ <laughs> แม่งเอ้ยต้องได้ลงกลับไปไหม โอเคไม่เป็นไร ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ถ้าเจอมันก็แค่ปัดหน้าหนีเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยครับ ไม่มี ประตูนี้เปล่า อ๋อ ประตูตรงนี้นี่เอง ว้าวโอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าผมเล่นจบอ่ะตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะตายสัก 2-3 ครั้ง แล้วค่อยเลิกอันนี้แบบ ก็กดมันโหดอะครับ เราเล่นก็ผมว่าเกมนี้มันไม่ค่อยเน้น Slender Man ว่ะแบบ ว่ามันเน้น ภาพสวยมากกว่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย